สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพามาเฮ็ดแซนด์วิชสตรอเบอรี่เค้กพี่น้อง อันแอนก็บ่ได้ตีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากไปเบิ่งวิธีการตีการเฮ็ดกะมีคลิปวิดีโออยู่จ้าก่อนหน้านั้นแอนลงไว้ในอ่าชิฟฟ่อนสตรอเบอรี่เค้กแล้วจ้าพี่น้องสามารถเข้าไปกดเบิ่งได้แต่ว่าคลิปนี้แอนจะมาแบ่งปันแชร์การเฮ็ดดีไซน์อีกแบบหนึ่งพี่น้องง่ายๆสไตล์แม่บ้านจ้าในต่างแดนพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นแอนก็จะอบไปในถ้วยไอ้คัพเค้กพี่น้องถ้วยอิหยังก็ได้ที่แบบเป็นอลูมิเนียมขนาดใดก็ได้ตามที่บ้านเฮามีนั่นล่ะพี่น้องบ่ต้องแบบว่าไปหาซื้อยากจังซี่นะเอามาอบแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็มาผ่าครึ่งอีกข้างๆตรงเนี้ยพี่น้องทีนี้แอนก็สิพามาบีบครีมตกแต่งไปพี่น้องมันจะได้เป็นแบบว่าคือแซนด์วิชเนาะเฮาก็เอามาผ่าครึ่งจังซี่ล่ะจ้ะแล้วก็บีบครีมลงไปรายละเอียดก็ไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งในคลิปที่แอนเฮ็ดก่อนหน้านั้นล่ะเด้อจ้าเด้อแต่ว่าคลิปนี้จะเอามาแบ่งปันในการตกแต่งเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้องบีบเข้าไปจ้ามักครีมน้อยครีมหลายก็เอาเลยสูตรชิฟฟ่อนเอ่อเค้กจังซี่มันก็มีบ่หลายสูตรดอกพี่น้องก็เปลี่ยนตรงที่เฮามักกินวานิลาหรือว่ากินสตรอเบอรี่ใบเตยจังซี้เฮาก็เปลี่ยนแค่นั้นจ้าสัดส่วนสูตรคือกันหมดตัวนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ซอสพี่น้องสูตรแอนก็เขียนแปะไว้แล้วจ้าแคปแล้วก็เอาไปเฮ็ดพี่น้องตัวนี้ก็มักแฟนมักจ้ารอบนี้ก็เลยสิเฮ็ดให้แฟนกินก็มาเฮ็ดแล้วก็มาราดจักหน่อยพี่น้องเพื่อความสวยงามตัวนี้ก็พอดีอ่ะก็แฟนคิดอยากก็เลยพอดีก็เลยเฮ็ดซอสพี่น้องเฮ็ดซอสไว้บัดนี้ก็เอาเฮ็ดไว้ลูกค้าก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งเอ่อชิฟฟ่อนอันสตรอเบอรี่กับชิฟฟ่อนใบเตยพี่น้องสูตรคือกันหมดจ้ะเปลี่ยนจากเป็นแบบว่าเฮาใส่สตรอเบอรี่กับใบเตยกับวานิลาส่ำนั้นล่ะจ้ะพี่น้องส่วนผสมอย่างอื่นคือกันหมดจ้ะที่เหลือแบบว่าเฮาสิตกแต่งเอาอิหยังมาตกแต่งจั่งซี้ก็อยู่ที่เฮาไอเดียของเฮาพี่น้องมันดัดแปลงได้หลายแบบหลายแนวแหมพี่น้องอยู่ที่ว่าเฮามักแบบว่าจั่งใดมักท็อปปิ้งแบบจั่งใดในการเฮ็ดเค้กจั่งซี้จ้ะอย่างครอบครัวแอนนี่ก็ลูกแฟนกับลูกชายกับลูกสาวนี่ก็สิมักครีมหลายๆแต่ว่าแอนก็บ่มักครีมแอนมักกินแต่แบบครีมน้อยๆแล้วก็เนื้อแบบเนื้อเค้กนุ่มๆจั่งซี้แหมพี่น้องมันก็มักบ่คือกันจั่งซี้แหมจ้ะแต่สำหรับเอ่อเฮ็ดให้ลูกค้าก็เฮ็ดประมาณนี้พี่น้องก็ครีมแหน่ซอสแหน่พอพอจั่งซี้เราสิบ่ได้กำไรอะนะเว้าตรงๆโลดเพราะว่าเราก็ใช้เวลาพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการลงทุนแล้วก็ใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะเนี่ยจ้ะงามเป็นตากินอยู่เด้พี่น้องโอ้ยของทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาหมดพี่น้องแพงหมดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ทั้งค่าฟงค่าไฟแอนก็ยังขายในราคาเก่าอยู่พี่น้องนี่แอนก็จะขายอยู่ที่เอ่อกล่องละหกยูโรพี่น้องกล่องอยู่หกยูโรประมาณก็สิประมาณ อุ้ยสิว่าจั่งใดค่าเงินมันก็บ่ตายตัวแหมพี่น้อง ติดแพ็คให้ลูกค้าละจ้ะ รอบนี้มีออเดอร์อยู่ประมาณสามกล่องที่เหลือเฮาก็เอาไว้แต่กินของเจ้าของไปในโตนำพี่น้อง นี่จ้ะก็ติดสติกเกอร์แน่ thank you for your order พู้นเด้เฮาก็ติดเพื่อความอันนั้น นี่จ้ะอีกสไตล์หนึ่งอีกแบบหนึ่ง แอนก็สิเอามาผ่าครึ่งจั่งซี้พี่น้อง ผ่าครึ่งจั่งซี้แล้วก็ ผู้ใดบ่มักแบบนี้ก็สามารถลอกออกได้เด้อจ้าเด้อแต่ว่าแอนเฮ็ดกินเอง ให้แฟนกับให้ปู่กับลูกก็เลยบ่ได้ลอกออกพี่น้อง ถ้าลอกออกมันก็สิงามอีกแบบหนึ่งแต่ว่า มันก็กินได้อยู่แหมพี่น้องก็แล้วแต่เฮามักเนาะถ้าลอกออกมันก็สิงามจ้ะ ทีนี้ก็เพิ่นมักครีมหลายๆแอนก็บีบลงไปจ้ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยพี่น้อง มักครีมหลายๆก็ใส่ลงไปบีบลงไปจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นครีมที่แบบว่าอั่นเป็นกล่องละจ้าแอนเอามาตี ให้อั่น พอแบบ ตั้งยอดกลางๆจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันถิ้มไว้จักหน่อยอากาศในเรือนมันร้อนมันก็ ร้อนไปเร็วแหมพี่น้องครีมมันก็ละลายเร็ว ทีนี้ก็เอาสตรอเบอรี่ซอสมาใส่อีกเพิ่นมักแบบสไตล์นี้พี่น้องมักแบบฉ่ำๆ ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าแอนไปเอาผลไม้กระป๋องมาเฮ็ดจั่งซี้ถ้าเป็นน้ำในกับน้ำในผลไม้กระป๋องอะแอนก็จะเอามาอั่นราดเนื้อเนื้อเนื้อเค้กก่อนมันสิได้เป็นฉ่ำๆอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ข้างหน้าก็อีกพี่น้องเฮ็ดเป็น ตกแต่งไปจ้ะตามไอเดียของเราล่ะจ้ะ มักแบบใดสำหรับคนที่บ่มักครีมหลายจั่งซี้แอนก็ บ่ได้ทาทั้งหมดเนื้อเค้กเนาะจ้ะเนาะก็ทาเป็นชั้นแล้วก็ข้างบนก็พอหลังจากนั้นแอนก็ใส่สตรอเบอรี่ซอสอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเพิ่นมักแบบสไตล์จั่งซี้จ้ะ การกินจั่งซี้มันก็บ่คือกันเดะพี่น้องสำหรับแอนแอนบ่มักเดะแบบจั่งซี้นะ มันก็ ก็ยังว่าจ้ะมักบ่คือกันเนาะแต่ว่าโอ้ยถ้าแฟนกินปู่กินแซ่บแซ่บหลาย อั่นซอสหลายหลายนี่แฮ่งแซ่บคัก มันก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียพี่น้องเอามาฝากเพื่อแบบว่าผู้ใดสนใจแบบ เฮ็ดเค้กให้ลูกหรือว่าเวลายามมีปาร์ตีอยู่บ้านจั่งซี้เราก็เฮ็ดให้อั่น แขกบ้านแขกเมืองเพิ่นมากินจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็ตกแต่งจักหน่อยเนี่ย มันขาดสีเขียวไปแล้วมันสิเป็นบ่งามเนาะพี่น้องเป็นปะล่อนจั่งใดบุ